ด้านนี้เจ้าค่ะคุณหลวงทางนี้เจ้าค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้ คนหนึ่งเป็นถึงเอกภริยา มีอำนาจมากที่สุดในเรือน อีกคนก็เป็นบุตรสาวคนเดียว ของท่านเจ้าพระยาสุธรรมเสนา ช่วยบอกฉันที ว่าสิ่งที่ฉันเห็นเนี่ย มันต่างจากพวกไร้สกุลลุนชาติตรงไหน
ก็แม่พวงทองนะสิเจ้าคะ ฉันจะมาตักบาตรก็มาหาเรื่องกันแต่เช้า
บ่าวเป็นพยานได้เจ้าค่ะว่าแม่นายพวงทองหาเรื่องก่อนเจ้าค่ะ
ถ้าหล่อนไม่เห็นแก่ตัวฉันจะทำหรือ
คุณหลวงเจ้าขาถ้าเราโดนรังแก
เงียบ นี่ขนาดอยู่ต่อหน้าฉัน ยังไม่มีความเกรงใจให้กัน โชคดีเหลือเกิน ที่พ่อแม่ฉันไม่อยู่ จะได้ไม่ต้องมาอับอายขายขี้หน้าที่มีลูกสะใภ้แบบนี้
คุณหลวงจ๊ะ ฉันขอพูดอะไรกับแม่พวงทองแล้วก็แม่บุหลันสักนิดนะจ๊ะ โดยศักดิ์และฐานะที่แม่พวงทองเป็นอยู่ แม่พวงทองย่อมรู้ดีว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำอะไร อยู่ที่แม่พวงทองจะยอมรับหรือไม่เท่านั้นเอง ส่วนแม่บุหลัน ถึงแม้ว่าคุณหลวงจะรักแม่บุหลันมากที่สุดในบรรดาเมียทั้งหมด แต่โดยศักดิ์แล้วแม่บุหลันก็ถือว่ามาทีหลังก็ควรจะให้เกียรติแม่พวงทอง ฉันพูดถูกไหมจ๊ะ
จ้ะ
การที่ผู้ชายจะมีเมียหลายคนมันเป็นเรื่องปกติ บรรดาเมียทุกคนต่างหาก ที่ต้องปฏิบัติตามธรรมเนียมที่ยึดถือกันมา ถ้าหล่อนสองคนรักคุณหลวงจริงๆก็ควรจะปรองดองกัน มิใช่สร้างปัญหาให้คุณหลวงกลัดกลุ้มเช่นนี้จริงไหมจ๊ะ
ขอบใจมากนะแม่ศรีจันทร์
มิเป็นไรจ้ะ เพื่อนของฉันทั้งสองเป็นคนเฉลียวฉลาด แต่อาจจะมีวู่วามไปบ้างเท่านั้นเอง
ไม่ได้ด้วยเล่ห์ ฉันจะเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ ฉันจะเอาคาถามัดไว้ ถ้าใครจะ